เสิร์ฟเมนูต้มยำเผ็ดๆร้อนๆครับ ต้มยำหัวปลาบึกครับ เข้าสวนครับ เข้าสวนไปเก็บพริกกันครับ เก็บพริกขี้หนูพริกสดครับผม เตรียมเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับในสวนเลยครับ เพื่อไปทำเครื่องต้มยำ นี่แหละครับ เครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับตะไคร้พริกขี้หนูข่าแดงข่าเหลืองใบมะกรูด ใบกระเพราและก็ใบหม่อนครับ นี่แหละครับ เครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แหละครับ เราเก็บอยู่สวนเองเลยครับ เพราะว่าสวนเรามีครบแล้วครับคั่วพริกครับ เอาพริกไปคั่วกับน้ำมันครับ เพื่อจะทำเป็นพริกเผาครับ นี่แหละครับ ที่มาที่ไปของพริกเผา หัวปลาบึกผมจะลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ ต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็ไปลวก ให้น้ำคาวออกครับน้ำความคาวจากหัวปลาออกครับ จะได้ไปต้มแบบไม่คาวครับ ใส่เครื่องครับ พริกผมตำใส่หัวหอมแดงและก็พริกไทยดำด้วยนะครับ ใส่พริกไทยดำก็สิหอมครับบ่ให้คาวพร้อมครับ สูตรผมนะก็แล้วแต่ใครจะทำเอาเด้อ สูตรไผสูตรมันนะครับ ตามเลยตามสะดวกเลยครับ เราไม่จำกัดว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ครับ เครื่องปรุงรสโยนลงไปครับ พระเยซูใช่พระเยซูมาเด้อมาเด้อมาทำงานโอ้ยพระเยซูนี่ได้เวลาทำงานเรามาสาดลงไปพระเยซูนี่ <laughs> ต้มให้เดือดเลยครับ ให้เครื่องออกครับ ให้เครื่อง นี่ครับ ผมใส่ซอสฝาเขียวด้วยครับ เพื่อหอมและกลมกล่อมครับ ต้มน้ำให้เดือดให้เครื่องออกจากข่าตะไคร้ออกมาครับ แล้วก็ใส่ตามไปด้วยหัวปลาครับ หัวปลาบึกที่เราลวกน้ำร้อนแล้ว หัวปลาบึกนี่เนื้อหลายนะครับ เนื้อจะเยอะครับ เนื้อปลาข้างในเนี่ยเยอะครับ เวลาเราต้มให้เดือดให้สุกแล้วจะร่อนออกมาแบบ เป็นเนื้อแล้วครับ กระดูกเป็นกระดูกเนื้อเป็นเนื้อครับ นี่นะครับ หัวปลาบึก ตระกูลปลาหนังครับตระกูลปลาหนัง ผมจะใส่น้ำมะขามเปียกความนะครับ ใส่มะขามเปียกแล้วกระสิเทศให้เปรี้ยวครับเพราะว่าต้มยำมันต้องเห็นเปรี้ยว แล้วค่อยมาบีบมะนาวใส่ทีหลังก็ได้ครับ ตอนที่เราตักมากินเนาะ ซ่อนฟองออกครับขั้นห้องบ่ซ่อนฟองออกนี่แหละครับ ตัวทำให้คาวครับผม ใส่ข่าแดงเข้าไปอีกครับ อีกรอบนึงข่าแดงกับหัวหอมครับผม ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ปิดฝาไว้สักพักให้เดือดให้ปลาร่อนไปเลยครับอุ้ยมะเขือถือศีลครับลืมมะเขือถือศีลมะเขือเทศครับ <laughs> พนมมือเด้อครับผม นี่แหละครับพระเอกมาแล้วครับ พริกเผาครับ ปลาสุกน้ำเดือดก็พริกเผาใส่ไปเลยครับพริกเผาอุ้ยเผ็ดร้อนนะครับ ความแซ่บความเผ็ดนี่หลงทางเข้าบ้านคือเก่าครับโอ้ <laughs> จวดจวดครับโอ้ยบัดนี้เดือดเป็นเดือดครับ บ่มีคาวครับ ถ้าเครื่องถึงไม่มีคาวเด้อครับต้มยำ เครื่องให้ถึงครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ข่าเหลืองนี่ทำให้เผ็ดร้อนนะครับ ดับกลิ่นคาวได้พร้อมครับ นะครับ ต้มไปเรื่อยๆครับ เฮาก็ชิมเลยครับ จะเอาแบบเค็มจางหรือยังไงก็ตามสะดวกที่เราต้องการครับ พู้นนะครับ ความร่อน ร่อนออกดีปานหยังครับ ผมจะทำรสชาติเอาไว้กลางๆนะครับ เพื่อใครเอาไปรับประทานหรือเอาไปกินต่อให้เขาเจ้าปรุงแต่งเอาครับ อยากได้เค็มอยากได้จาง หัวหอมผักชีครับ เตรียมไว้ ผักชีโรยหน้าครับ ที่มาที่ไปผักชีโรยหน้า <laughs> ใส่ใบกะเพราครับ ดับกลิ่นคาวไปอีกรอบนึงครับ ใบกะเพราเราก็ปลูกเองนะครับ ใบกะเพรานี่ฉุนมากครับ ฉุนใส่กะเพรานี่หอมหลาย ใส่เข้าไปครับ ใบหม่อนครับ ผักชีโรยหน้าครับ มาแล้วครับ ของแท้บัดนี้ <laughs> ผักชีโรยหน้า ปิดผ้าม่านกั้งไว้สักพักครับ เราจะปิดฝาไว้นะครับ ปิดผ้าม่านกั้งจักหน่อยครับผม <laughs> นั่งรอเลยครับ รอเสิร์ฟเลยครับบัดนี้ คนรอกินก็หิวแล้วครับ เปิดครับบาดนี้ โอ้ย ความเข้มข้นเป็นไงครับ เดือดทะลุจอบ่ครับ น้ำซุป น้ำต้ม พร้อมเสิร์ฟครับ มาชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อ ดูเพื่อความบันเทิงและเรียกน้ำย่อยครับ อย่าดูเพื่อความรำคาญเด้อ <laughs> นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เครื่องให้ถึงครับ เนื้อแน่นครับ ต้มยำหัวปลาบึก รสชาติ โอ้ย เผ็ดจัดจ้านครับ เดี๋ยวจะเอาซ้อนตักให้เบิ่งครับ นี่แหละครับ ซ้อน ร่อนออกดีปานหยังครับ ร่อนออก หนังเป็นหนังครับ โอ้ย พุ้นอะ ความมันครับ ความมัน โอ้ย ข้าวสวยร้อนๆครับ พุ้นอะ โอ้ย เด้งดึงเลยครับพี่น้องเอ้ย หนัง ขอบคุณเด้อครับเด้อ ที่มาชม